ระวังลื่นนะจับให้ดี เหนื่อยหน่อยแล้วใช้กำลัง ไปประมาณ3 วา ถึงผึ้งนะ สวัสดีครับผมวันนี้เราไปดูผึ้งกันนะครับก็มามีพี่แป๊ะนุ่น พี่แป๊ะ ผมนะครับ แล้วก็ เจ้าแม็ก น้องพี่แป๊ะเรา นู่นแล้วก็น้องพลอยนะครับมีน้องพลอย มีผมนะครับ น้องเขานัด มาให้ดูผึ้งวันนี้ฝนตกซะด้วยสินะครับผมก็ขอบคุณเนาะต้อมคนทำมาหากินนะครับผมขอบคุณนักๆเอาเบอร์โทรมาให้นะครับผมพอดีเขาแชทไปหาต้อมเนี่ย ผึ้งมันอยู่กำแพงเพชรนะครับผมก็เลยแชทบอกผมนะฮะ วันนี้ก็ได้มาแล้วมาดูผึ้งนะครับผม เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่ามันใหญ่หรือมันเล็กนะครับผม อยู่ต้นอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไปครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มีน้องเขาโทรให้มาตีผึ้ง
ครบใหญ่มาก
ฝนลงด้วยนะ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะตีได้ไหม
ใช่
ต้นไม้จะเปียกไหมนะครับ จะต่อยไหมนะครับ เขาบอกว่าห้ามพูดต่อยเนาะไอ้เรื่องตีผึ้ง
ใช่ห้ามพูด
ไม่เกี่ยวเนาะอันนี้ผมไม่ถือนะครับ
อ๋อไม่ถือเหรอโอ้ตกหนักใหญ่เลยพ่อ
พูดได้เลยไม่ถือ ฝนมานะครับผม
ตกหนักมากเลยค่ะ
มากันมีวันนี้มีพี่แป๊ะเราแล้วครับ
พันแป๊ะพันแป๊ะค่ะ
น้องพลอยเจ้าแม็กผม 4 คนแล้วก็น้องเขาพามาคนนึงนะครับหลังใหญ่อยู่
แล้วก็แม็ก โอ้ย ฝนลง
ก็รอให้ฝนหยุดก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ลงเยอะ
เดี๋ยวขึ้นไม่ได้นะพ่อเนาะ
กลัวฟ้าอย่างเดียวครับผมไม่ได้กลัวอะไรนะ
กลัวฟ้าผ่าเปี้ยง
ครบที่นี่หายากผมใช้สาบเสือแห้งนะครับคือมันจุดแล้วเวลามันจุดเนี่ยควันก็โหมงเลยแต่มันจะไม่ดับนะครับแต่ถ้าเป็นใบตองพี่แป๊ะใช้ใบตองวันนี้เดี๋ยวรู้เรื่องนะครับ
ครบใหญ่
เดี๋ยวของแกต้องดับเชื่อผมดิเดี๋ยวดูในคลิปได้นะครับแต่เนี้ยโอ้โหดุนเบลอเลยนะครับผม หล่นอยู่แล้วนะฮะอย่าให้เข้าไปรองเท้าบูนะฮะร้องเลยนะครับผม ไปดูผึ้งกันมันอยู่ในหุบในร่องสูงอยู่ไม่ใช่ไม่สูงนะแต่ครบวันนี้เบลอเลยฝนมันครึ้มแล้วก็ ฝนตกครึ้มอะไรอย่างเงี้ยนะครับ สวัสดีบนต้น ผมขึ้นเกิดไซมานะพี่แป๊ะตอกหน่อยนึงระวังเลื่อนนะจับให้ดี ก็ เหนื่อยหน่อยแล้วใช้กำลัง ไปประมาณ3 วา ถึงผึ้งนะ เดี๋ยวผมจะไต่เครือเนี่ยไปนะครับผม ก็สูงอาการอยู่นะ ได้ยังอ่ะ เสื่องบางนะน้องๆไม่ได้ไต่อะไรเลยคือขึ้นต้นไม้อย่างเงี้ยต้อง
อืม
ผมถอดหมดลื่นเงี้ย โอ้ ก็ฝากติดตามพี่แป๊ะเราด้วยนะครับ นู่นแป๊ะเราอยู่นู่นนะครับผม เกสรไม่มี ฮึบ เนี่ยครับหลัง ยังงามเลยแป๊ะ เที่ยวสองแต่งามนะครับ อันนี้เที่ยวแรก เนี่ยครับเที่ยวแรกนะ มันก็เหลือน้อยแล้ว เอาไปหมดครับผม แบ่งให้น้องก็ด้วยนะครับ หัวน้ำสวยจัด ผมไม่ได้ตอกทอยสักลูกนะแต่พี่แป๊ะเขาตอก ตัวใหญ่กว่าผมตัวอ้วน ผมใส่เครือนะไม่ได้ครับ หัวน้ำสวยจัดแล้วแป๊ะ
ใจกำลังแข็งกำลังขาอย่างดีครับผม
แต่หัวไม่ใหญ่
ไม่ได้ คนแบบนี้ครับ
ว้าหัวน้ำ พอไปวัดไปวานะผมไม่ถึงกับใหญ่จัด นี่ครับผมหัวน้ำนะ ไม่ใหญ่จัดนะครับ ส่วนตัวอ่อน ขอ นะครับผม ปิดตาสวยอยู่หัวน้ำนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับให้ด้วยนะครับผมสวัสดีครับผม หัวน้ำก็พอได้อยู่